สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หัวแจนนะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณ คนคนนี้นะคะ มีความลับอะไรในใจที่ซ่อนไว้ในความสัมพันธ์นี้ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ ประจำสโคปนะคะ มกราคมนะ เราจะพูดถึงพลังงานคนของคุณเลยนะคะ เพื่อนๆกรกฎ อาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับคนที่คุณดิวๆอยู่ได้ด้วยนะคนที่จะวนกลับมาได้ด้วย หรืออาจจะเป็นพลังงานใหม่ได้ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขในปีนี้ ขอให้พบเจอความรักที่ดี พลังงานแรกนะคะ คนของคุณนะที่ตกออกมานะ Four of Pentacles นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เปิดใจยากแล้วก็ไม่ค่อยพูดนะคะไม่กล้าแสดงออกความรักความรู้สึก และบางคนนะคะก็คือ เขาอาจจะไม่อยากแบ่งปันความรู้สึกหรืออารมณ์นะคะ แล้วก็ไว้วางใจคนยาก บางคนอาจจะเป็นคนที่รู้จักใช้เงินนะคะหวงแหนทรัพยากร แล้วก็ไม่ค่อยลงทุน บางคนอาจจะเป็นขี้เหนียวอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ ไม่อยากโดนเอาเปรียบ แล้วก็ไม่ค่อยอยากเสียเปรียบใคร แล้วก็บางคนอาจจะเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ไพ่ที่ตกออกมาพลังงานที่ขยายนะคะ คนของคุณ The Hermit The Hermit สะท้อนถึงคนที่เหงาเหงานะคะ แต่ก็กลัวนะคะ อยู่เหงาเหงาโลกส่วนตัวสูง บางคนก็คือไม่ค่อยชอบแต่งตัวนะคะ เป็นคนที่เย็นชาเฉยชาจริงจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงนะคะ อาจจะรอคอยใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะจริงจัง ไม่อยากจะชัดเจนนะคะ ตอนนี้มีอารมณ์ความรู้สึกเหงานะคะเขากำลังคิดพิจารณานะคะเขาอาจจะไม่อยากเปิดใจแล้วต้องเสียใจหรือต้องรักใครแบบเล่นๆเขาอาจจะไม่ชอบสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆมีพลังงานของราศีกันออกมานะคะ โลกส่วนตัวสูงไม่ชอบคุยทางโซเชียลออนไลน์ เป็นคนเบื่อการแชทการตอบข้อความหรือไม่อยากมีความรักที่อยู่ห่างไกล เอ่อถ้าเจอหน้ากันอ่ะน่าจะพูดคุยมากกว่าอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญา เฉียบแหลม นะคะ รูปร่างหน้าตาดีทีเดียว นะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ ผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์มาแล้ว ทีนี้ถ้าคุณกำลังจะถามว่าใครบางคนที่คุณรู้จักเนี่ยนะคะเขาเงียบไปหายไปเปิดใจยาก แล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดไม่กล้าพูดออกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ สิ่งนี้นะคะเวลาที่ผ่านไปนะเราทำความรู้จักกันมาสักพักสักระยะหนึ่ง อาจจะเป็นคนทางไกล เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศคนละหมู่บ้านคนละอำเภอได้หมดนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าห่างไกลกันไปนานนะคะ เขากำลังนั่งรอคอยนะคะเหมือนว่าความพร้อมนะตอนนี้เขาเหงามากแหละนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะนะคะขี้กลัวแล้วก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าคนนี้นะคะสิ่งในใจตอนนี้เลยพลังงานของเขาหมอว่าตอนนี้นะคะเขามีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งนะที่จะ move on นะคะเขาไว้วางใจคนยากก็เลยไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยอยากจะคุยความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นโซเชียลออนไลน์ถ้ายังไม่ได้พูดถ้ายังไม่ได้เจอหน้ามีโอกาสที่จะเดินทางนะคะเดินทางหรือมีการนัดเจอกันมีอนาคตที่คนคนนี้นะก็คือเขาอะจะกล้าหาญแล้วก็ไว้วางใจในความสัมพันธ์นะคะที่จะติดต่อสื่อสารหรือโทรหาคุณนะคะความเจ็บปวดเขาเนี่ยนะได้มาลายหายไปกับวันเวลานะคะความที่เขารู้สึกเหมือนกลัวกังวลที่จะไม่กล้าพูดคุยไม่กล้าติดต่อสื่อสารหรือไม่กล้า move on ออกจากที่เก่าที่เดิมหวงแหน safe zone พื้นที่ส่วนตัวนะคนนี้เป็นคนที่จะต้องรู้จักกันสักพักสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่หมอเชื่อว่าตอนนี้คนคนนี้จะติดต่อสื่อสารมาคุยกับคุณนะคะมุมมองความรักความสัมพันธ์เขามีความหวาดระแวง นะคะและก็แล้วก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยนะล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากให้ใครควบคุม control เพราะเขาเคยบาดเจ็บเสียใจนะคะเขาก็เลยกลัวกังวลแต่หมอเชื่อว่าคนนี้นะคะจะเป็นความรักที่ดีได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าความลับที่ซ่อนไว้นะคะมันจะตรงกับพลังงานไพ่ทาโร่ไหมนะคะ ราศีที่ไพ่ทาโร่ออกมาตอนนี้ชาวกรกฎนะก็คืออยู่ราศีมีราศีมีนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะแล้วก็ราศีกันแล้วก็มีราศีนะ พลังงานของคุณนะคะราศีกรกฎนะคะ จริงๆคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดและไม่แสดงออกความรู้สึกแต่เวลาที่เขาพูดเขาพูดตรงเขาพูดจริงนะคะแล้วก็เป็นคนฉลาด หมอเห็นถึงสถานการณ์ความเจ็บปวดความกังวลของเขาเนี่ยนะคะน่าจะหมดไปแล้วนะคะทีนี้หมอแจนอธิษฐานไพ่ของ หัวใจนะคะที่ซ่อนไว้ในนะความรู้สึกของบุคคลคนนี้ที่คุณเจอหรือปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะ ใบแรกนะคะ นะซิงเกิลนะคะ lonely คนคนนี้นะคะมีพลังงานของนะเสพติด พลังงานของความรู้สึกหรือภาพความทรงจำเก่าๆในอดีตนะคะ เขาเป็นคนที่ จริงจังหรือซีเรียสกับชีวิตแล้วก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตอย่างยาวนานมาบางคนก็คือน่าจะผ่านอายุสามสิบอัพไปแล้วนะคะที่เคยผ่านความรักความเสียใจมีอารมณ์นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอารมณ์ติดนะคะ ยังโสดหรือกลับมาโสดได้ด้วยเช่นกันนะคะมีอารมณ์แบบเหงาเหงานะถ้ายังไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยก็คือตอนนี้คนคนนี้กำลังนั่งคิดถึงคุณอยู่นะคะเขาเหงา นะคะ ทีนี้เขานึกถึงนะในความเหงาเนี่ยเขาอะนะคะนึกถึงการที่จะ เอ่อนึกถึงพลังงานที่เขาอะนะคะเอ่อกำลังจะล้างพลังงานเดิมพลังงานเก่าของเขานะคะการเยียวยาใจนะการเลิกเหงาการอยากจะคุยกับใครสักคนหรือการจะติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะ ทีนี้บางครั้งนะคะคนคนนี้ก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้เช่นมีพลังงานของธาตุดินและก็มีพลังงานของธาตุน้ำนะคะที่ซ่อนไว้เช่นเป็นคนนิ่งๆเฉยๆไม่พูดไม่แสดงออกเหมือนไม่รู้สึกแต่แววตาของเขาเนี่ยหรืออารมณ์ภายในใจของเขามีความหวั่นไหวอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟแล้วก็กังวลคิดมากนะคะ เวลาที่เขารักนะเขาจะรักมากนะทุ่มเทและก็เขาอ่ะก็จะกลัวและกังวลก็เลยทำให้เป็นพลังงานของความไม่สมดุลในอารมณ์ของตัวเองนะคะ หมายถึงว่าเดี๋ยวสนใจรักมากและเขาก็รู้สึกเหมือนว่าถ้าเขารักมากจนเกินไปจนเกินที่เขาจะควบคุมนะคะตัวเองเขาก็เลยเกิดความกลัวกังวลแล้วก็เลยแสดงทีท่าพฤติกรรมของความเฉยชาเย็นชาออกมาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะคุณจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะคนนี้เขาเป็นอะไรบางทีดูเหมือนเอ่อคลั่งไคล้หลงไหลคุณนะสนใจคุณมากๆเลยแล้วบางทีดูท่าทางเขาเหมือนเฉยชาเย็นชาเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รักเราก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกสงสัยกังวลแล้วก็เกิดความสับสนได้ในความสัมพันธ์ในอารมณ์นะคะ ทีนี้นะเรามาดู energy ต่อไปเขาบอกว่านะเขาอะพยายามบล็อกความรู้สึกนะคะมันเหมือนว่ามีความกังวลใจนะคะความไม่เชื่อใจก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะไม่กล้านะที่จะส่งข้อความจะโทรหาคุณหรือขยับความสัมพันธ์หรือการ action ใดๆนะ ตอนนี้หัวใจที่สับสนของเขานะคะตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะอยากมีความรักอยากมีความสัมพันธ์ อยากมีเวลาที่ดีๆนะอยากมีเวลาที่ดีๆอยู่กับคุณนะวันหนึ่งนะเวลาที่ดีเนี้ยกำลังจะเข้ามาคนนี้จะเปิดใจนะคะ นะเมื่อคนนี้เปิดใจนะคะเมื่อเขารู้จักว่านะคะเขาอะเชื่อมั่นในตัวเองนะรักตัวเองแล้วก็ทำไมคะ ความรักเนี่ยเรียกหาเขานะคนคนนี้ก็จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เช่นถ้าเขาเปิดใจนะคะคนคนนี้จะต้องจะคอมมิตเมนต์เลยนะคะหมอว่าช่วงนี้มันเป็นการที่ ตกผลึก นะคะตกผลึกของความเหงานะคะเอ่อแล้วก็ความรู้สึกอึดอัดใจเหงามากแล้วนะคะอยากจะพูดคุยวันเวลานี้ผ่านไปก็ทำให้เขาลดความกลัวความกังวลนะคะอาจจะกลับมาพูดคุยเริ่มต้นคือเปิดใจอะแน่นอน หมอเชื่อว่านะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยคุณมีพลังงานของ ความเข้าอกเข้าใจอบอุ่นนะคะแล้วก็ไม่ตัดสิน หรือ ไม่ใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่ากดดันนะคุณมีพลังงานของความเป็นแม่นะความเป็นแม่คือ เวลาที่คนคนนี้อยู่กับคุณเขารู้สึกสบายใจไม่กังวลไม่คิดมากแล้วก็คุณไม่มีอิทธิพลที่ไปกดดันนะคะคุณพร้อมโอบกอดหรือเข้าใจนะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจ หมอเชื่อว่ามันเป็นการ เยียวยาบาดแผลใจ นะคะทำให้คนนี้กล้าที่จะเปิดใจแล้วก็ทำให้นะโทรคุยติดต่อสื่อสารหรือเริ่มความสัมพันธ์ที่หัวใจเขาสับสนเนี่ยนะคะพอหัวใจเขาเลิกสับสนเขาก็จะคอมมิตเมนต์คือเขาจริงจังนะคะถ้าคนนี้พูดว่าเป็นแฟนเขาเขาจริงจังเลยนะคะเขาไม่ได้แบบว่าอยากรักเล่นๆนะคะสถานการณ์นี้หมอว่าในเร็วๆนี้ความรักความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นน่าจะเป็นเวลาที่ดีนะน่าจะเป็นเวลาที่ดีนะคะ หมอเชื่อว่าน่าจะมีการเริ่มต้นการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นก็คือเขาเปิดใจรับแล้วว่าโอเคกรกฎนะดีในระดับหนึ่งที่นะเขาไว้วางใจได้ที่จะมีอารมณ์ ความรู้สึกเนี่ยยอมรับว่าเขาต้องการความโรแมนติกหรือความรักหรืออยากจะมอบความรักให้คุณนะคะเข้ามาทดแทนนะคะความรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงหรือสับสนของเขาได้นะคะความกังวลนี้ก็จะหมดไปหมอเชื่อเช่นนั้นว่าคุณกับคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่นะคะความเปลี่ยนแปลงเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเร็วๆนี้หมอเห็นถึงสถานการณ์นั้นอย่างน้อยๆเลยน่าจะมีการโทรหามีการติดต่อสื่อสารเพื่อพูดคุยนะคะหมอเห็นเช่นนั้นค่อยๆดูหรือค่อยๆศึกษาต่อกันไปนะคะ เอาไว้ติดตามชมพลังงานในช่วงเดือนนะกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆนะ ใครจะเข้ามาหาคุณความรักหรือ เอ่อความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มันมีปัญหาในตัวตนของเขาคนของคุณอันนี้เราจะเช็คคนของคุณนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่คุณถอยออกมาเนี่ยเราสามารถไปฟังได้นะคะก็คือเราจะแบ่งว่าตัวคุณเป็นอย่างไรตัวเขาเป็นอย่างไรแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์สามารถดูได้ตั้งแต่ความสัมพันธ์ที่มามาหายหายนะคะความสัมพันธ์ที่กำลังชะลออยู่หรือความสัมพันธ์ที่กำลังติดต่อสื่อสารเราก็สามารถฟังได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ที่ใครเข้ามาชมนะคะให้คุณไปชมคลิปดูดวงเนื้อคู่ถ้าคนถ้าคุณเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะสิบสองราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณไปฟังอันนั้นเป็นภาพรวมนะคะทั้งปีนะกรกฎนะคะ หมอเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะดวงเริ่มเปิดและเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องนะความคาดหวังหรือความกังวลนะคะหรือความกดดันในอารมณ์ตัวเองก็จะปล่อยให้มันเป็น ไปแบบโฟลว์แบบธรรมชาติ ก็จะทำให้เราเข้าอกเข้าใจในความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ คลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับเราจะได้เข้าใจในมุมมองคนที่เราไปเจอมากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ทีนี้หมอแจนอยากรู้นิดหนึ่งว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหรือว่าใครบางคนอาจจะติดตามหมอแจนมาหลายปีแล้วทำไมคุณยัง <laughs> มาฟังหมอแจนที่แบบ <laughs> เอ่อไม่ได้ตัดต่ออาจจะพูดตะกุกตะกักอาจจะพูดซ้ำคำอาจจะอธิบายวกวนบ้าง นะเรียวเลยอะนะมันเป็นคลิปที่เรียวไม่มีการตัดต่อไม่มีการใส่สีตีไข่หรือว่าเอ่อทำไมคุณถึงยังฟังหมอแจนยังเข้ามาฟังทั้งทั้งที่เออมันก็มียอดวิวมันไม่ได้เยอะอะไรทำไมคุณถึงยังติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจให้หมอแจนนะคะรีวิวให้หมอแจนด้วยหมอแจนก็ขอบคุณมากๆนะขอบคุณสำหรับสมาชิกช่องหกสิบห้าบาทนะบางคนก็สองร้อยบาทที่บางคนเนี่ยอยู่มายาวนานหลายปีมากเลยไม่เคยเลิกเป็นสมาชิกหมอแจนเลยก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะส่วนใครที่คิดว่าในทุกคลิปที่เราเอ่อมาฟังทุกครั้งที่ คลิปของหมอแจนออกมาไม่ว่าจะคลิปอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันทัชนะมันทัชใจมันโดนใจหรือมันรู้สึกเจ็บจี๊ดนะทำไมมันสะท้อนถึงฉันอะไรสิ่งนี้นะคะแล้วเราอ่ะเอออยากปรึกษานะคะได้คำชี้แนะในการพูดคุยนะคะเราจะได้รู้จักคนของเรามากยิ่งขึ้นนะเราจะได้รู้จักตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นว่าความสัมพันธ์นี้ที่มันซับซ้อนในด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะการให้คำตอบจากไพ่แบบชัดเจนในอนาคตในความสัมพันธ์เนี้ยก็คือเราต้องดูดวงส่วนตัวเวลาเราชมคลิปแบบนี้นะคะบางทีมันอาจจะสะท้อนถึงเราเป็นบางส่วนบางส่วนอาจจะสะท้อนถึงเพื่อนๆของเราอะไรที่มันไม่ตรงแบบของเราโดยตรงใช่ไหมคะก็ตัดทิ้งไปอาจจะเป็นของเพื่อนๆคนอื่นนะคะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีนะคะจากหมอแจนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ